สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน Hello everyone, welcome to Mama Wan's Channel. วันนี้ Mama Wan จะมาอัปเดตสวนที่ว่ามาดูว่าต้นไม้ตายแบบไหนเนาะ สิ่งที่ไม่ค่อยจะน่าดูเท่าไหร่ไม่เหมือนกับตอนที่ปลูกเนาะ ปลูกผักขึ้นสวยงาม แต่นี่มันกำลังความหนาวมาเยือนแล้วก็ผักก็อยู่ไม่ทนแล้ว <laughs> เริ่มตายไปทีละต้นสองต้นค่ะ มาดูกันค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือเปราะนะคะ แล้วก็ต้นพริก ส่วนต้นพริกนั้นเอาเข้าไปในบ้านเรียบร้อยแล้ว ต้นมะเขือเปราะตาย 3-4 ต้น ไม่ได้กินลูกเลย ความหนาวมาเยือนก่อน แล้วก็ต้นมะเขือเทศยังไม่ทันสุกเลย ตอนนี้ก็หนาวแล้ว สุกเป็นบางลูกก็มาเก็บเอาไว้ เดี๋ยวสงสัยต้องเก็บไปให้หมด ส่วนตัวนี้ก็เป็นแตงกวาเนาะ แตงกวาได้ผลดีเกินคาดเลย ได้กินลูกตั้งหลายลูก นี่ยังเหลืออีกลูกหนึ่งเดี๋ยวมาเก็บ <laughs> ส่วนผักบุ้งก็ใบเริ่มเหี่ยว นี่ผักบุ้ง ผักคะน้า คือเดี๋ยวต้องมารีบเก็บหมด เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้วมันไม่ทนแน่นอน กำลังสวยอยู่นะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only
ส่วนจุดนี้ก็เป็นบ้านพลาสติกนะคะสำหรับเอาไว้ใส่ต้นไม้โดยเฉพาะ อันนี้ก็ยัดเต็มแน่นหมดเลยค่ะ ก็จะมีต้นพริกต้นใหญ่ ต้นส้ม แล้วก็มีผัก โหระพา ผักชีใบเลื่อย ต้นตะไคร้ พริก
I'm afraid
แล้วก็ต้นมะเขือหลายต้นอยู่ตรงนี้
Am I
อัดกันแน่นเลย ถ้าจะไปรดน้ำทีนี้แย่มากๆเลย
complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see.
ส่วนอันนี้เป็นต้นหม่อนค่ะ ต้นหม่อนลูกกำลังดกสวย
Can't forget,
ก็ตอนนี้มันก็สุกเป็นบางลูก
won't let it rest,
แต่ก็สีแดงสวยงาม
you
ก็ได้เก็บมาเป็นบางลูกเอาพลาสติกไปหุ้มเอาไว้
keep on forgiving.
กันนกด้วย กันกระรอก กันความหนาวเย็น
Admit that I'm afraid
ดกมากเลย ค่ะออกสีแดงหมดละ
if I let go of this rage, am I complicitly betrayed?
ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องแก้วในบ้านนะคะ เป็นห้องแก้วถ้าเป็นคนอังกฤษเขาก็จะเรียกว่า conservatory
Heart won't let it
ตรงนี้เนี่ยเอาผักเข้าไปยัดเต็มต้นพริกก็มีเยอะ ปกติแล้วก็จะใช้เป็นที่ตากผ้าหน้าหนาว แต่ตอนนี้ก็จะมีตำลึง ต้นพริกไทย พริกคนไทย แล้วก็พริกบอนเนตของคน
Complicitly betrayed
ชาวแอฟริกาเนาะ แล้วก็จะมีต้น ใบโหระพากะเพรา และก็จะมีต้น
my love,
ดอกไม้ต้นหนึ่งคือต้นโป๊ยเซียนสีเหลืองค่ะ
my life,
รับชมไปก่อนเนาะ มีต้นกล้วยด้วยอยู่ตรงนี้
the price.
ต้นกล้วยก็กำลังจะตายอีกหนึ่งต้น
It's hard
แล้วคงจะเหลืออีก2ต้นแค่นั้นเอง
to fight goodbye.
My heart, my
เอาละค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ มาม่าวันขอฝากกด love กดไลค์กดให้กำลังใจมาม่าวันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะค่ะ แล้วยังไงเราเจอกันคลิปหน้า ขอขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
There's no air left to breathe.